อำนาจในการจ่ายเงิน อำนาจในการรับเงิน เราทุกคนล้วนใช้อำนาจทั้งสองฝ่ายทั้งสิ้นค่ะ แต่จะทำยังไงนะคะว่าให้อำนาจทั้งอันสองอันเนี้ยไม่มีความเหลื่อมล้ำกันค่ะ เรามีนะคะวลีที่ติดปากติดหูติดตาติดใจของเราก็คือ ลูกค้าคือพระเจ้า เรากลับกลายนะคะมีในเรื่องราวของการติดกรอบในการที่ผู้จ่ายเงินคือมีอำนาจเหนือกว่าผู้รับเงินนะคะแล้วความภาคภูมิใจที่จะเป็นผู้ที่ทำมาหากินและรับเงินมันกลายเป็นตัวเล็กตัวน้อยที่จะต้องนะคะอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ที่มีเงินและจ่ายเงิน ถ้าเราพลิกขั้วนะคะ เราทั้งหมดทุกคนน่ะมีอำนาจสองสิ่งนี้อยู่ในตัวคนเดียวกันอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราภูมิใจที่จะรับเงิน จงภูมิใจที่จะจ่ายเงินไม่ดี